ปกรณ์ อัวชอบเด็กขยันอย่างลือนะแต่ตอนนี้คนมันเต็ม ไว้อาทิตย์หน้าก็แล้วกัน
ครับเฮีย ขอบคุณครับ
ปกรณ์อย่าลืมมาให้ได้นะ
ครับ
เดินภาษาอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
นภุลนั่นแหละขับรถไม่ดูคนเลย พี่ประกรณ์ เป็นอะไรมากไหมจ๊ะ
ฉันไม่เป็นอะไรมากจ้ะ
แต่นี่เลือด
โอ๊ย
เจ็บเหรอจ๊ะพี่กรณ์
ไม่จ้ะ
รู้งี้ปล่อยให้เลือดไหลตายไปเลยกะล่อนนัก
โอ๊ย นี่ของจริง คุณพราวกลับบ้านเถอะจ้ะ พี่ไม่เป็นอะไรแล้ว
แน่ใจเหรอจ๊ะว่าพี่กรณ์ไม่เป็นอะไร ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้พี่กรณ์พันเอาไว้ก่อนนะจ๊ะจนกว่าเลือดจะหยุดไหล
หากความคิดถึงของฉันลอยไป ก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้ เมื่อเธออ่อนล้าและกำลัง
แล้ว ไม่เอาผ้ากลับด้วยเลยจ้ะ
เอาไปเถอะจ้ะ
จะ
พราวมีอีกหลายผืน
ร้ายไปจากเธอ
พี่กรณ์กลับบ้านดีๆนะจ๊ะ
จะคอยเป็นกำลังใจ
จ้ะ
ให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดัง
ค่อยๆนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนไหม
ก็ร้อนนั่นแหละจ้า พี่เป็นยังไงบ้าง
ก็งั้นงั้น
หิวไหม เดี๋ยวฉันหาอะไรให้กินนะ กรณ์ ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะทำไมถึงมอมแมมอย่างนี้ล่ะ นี่เมื่อเช้าบอกแม่ว่าจะไปหางานทำไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ แกไปโดนอะไรมา
ฉันแค่โดนรถเฉี่ยวนิดหน่อยจ้ะพ่อ แต่ไม่เป็นอะไรมากจ้ะ
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
แม่
อ่ะ ก็ไหนว่าไม่เป็นอะไรไง อืมอืมอะไร
แม่จ๋า อีกสองสามวันก็คงหายดี ฉันก็คงไปทำงานได้ปกติแหละ
โอ้ย
หรือถ้าพ่อกับแม่ไม่เชื่อว่าฉันไม่เจ็บ ฉันต่อยมวยให้ดูก็ได้นะจ๊ะ
ดูทำ
พอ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 
ไปนู่นไปเลยไปอาบน้ำอาบท่าเลยไปเดี๋ยวยาไปใส่ให้
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับกลับมาทำไมล่ะครับมันไม่จับแล้วหรือไงได้เป็นคนนายหรือเปล่าในทองเส้นยาวเส้นใหญ่